การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ เก้าสิบ หมู่ สาม ตำบลบัวมาศ อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม มีเขตพื้นที่บริการทั้งหมด ห้า หมู่บ้าน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้นจำนวน สิบหก คน โดยมีนายจิรวัฒน์ เกษศิลา เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ได้ดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตามยุทธศาสตร์และการดำเนินงาน ห้า ด้าน ดังต่อไปนี้ มาตรการที่ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยได้ดำเนินกิจกรรมฝ่ายในห้องเรียนแบ่งเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ได้จัดกิจกรรมที่เน้นให้นักเรียนสามารถพัฒนาป้องกัน แก้ไขตนเองให้ปลอดจากยาเสพติด อบายมุข และอุบัติภัย ได้ตามศักยภาพ และสามารถปรับตัวเองอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังนั้น โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ จึงมีผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวอยู่ในระดับดีเด่น คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีการจัดทำและมอบใบประกาศห้องเรียนสีขาวเป็นประจำ มาตรการที่ สอง มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ดำเนินการสุ่มตรวจปัสสาวะของนักเรียน โดยประสานความร่วมมือจากเครือข่ายผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ประจำตำบลบัวมาศ และเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรบรบือ เพื่อคัดกรองนักเรียน มาตรการที่ สาม มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ มีนโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข หรือหน่วยงานอื่น มีการจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ เพื่อให้คำปรึกษาแก่นักเรียนและส่งต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบัวมาศ หรือหน่วยงานอื่น ๆ มาตรการที่ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ มีตู้แดงเสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาทภายในโรงเรียน มาตรการที่ ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ มีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข มีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว คลินิกเสมารักษ์ ตู้แดงเสมารักษ์ จัดทำเครือข่าย ทั้งในและนอกศูนย์การเรียน มีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู ในการบูรณาการกับทุกภาคส่วน โดยมีการจัดทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียนบ้านแดง โรงเรียนบ้านบัวมาศ บัวมาศชูศิลป์ โรงเรียนบ้านยาง ยางทวงวิทยา เครือข่ายผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบัวมาศ องค์การบริหารส่วนตำบลบัวมาศ และสถานีตำรวจภูธรบรบือ มีการทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ความเป็นพลเมืองดีและมีจิตอาสา มีการกำกับดูแลประเมินผล และรายงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบ ผลจากการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ คือ การส่งเสริมนักเรียนตามศักยภาพและทักษะด้วยนวัตกรรมแวงตุทีมโมเดล กิจกรรมแวงตุทีมโมเดล เป็นการปลูกฝังกิจกรรมที่ดีสู่สถานศึกษาสีขาว โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ได้มีกระบวนการที่พัฒนาขึ้นโดยใช้รูปแบบแวงตุทีมโมเดล ดังนี้ หนึ่ง ดับเบิลยู Weakness Strengths จุดอ่อนและจุดแข็ง โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ดำเนินการวิเคราะห์ปัจจัยภายใน และวิเคราะห์ปัจจัยที่เป็นข้อได้เปรียบหรือจุดเด่นขององค์กร ที่องค์กรควรนำมาใช้ในการพัฒนาองค์กรได้ สอง เอ Activity กิจกรรม กิจกรรมส่งเสริมเชิงสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ และมีคุณธรรมผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อปลูกฝัง ป้องกัน และสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับนักเรียน ด้วยการเรียนรู้จากการลงมือทำ จากการปฏิบัติจริงของนักเรียน โดยมีครูเป็นผู้ให้การแนะนำ สาม อี Envision วิสัยทัศน์ชัดเจน การสร้างวิสัยทัศน์อย่างชัดเจน โดยเน้นการบูรณาการเทคโนโลยีในการบริหารและจัดการ การมีส่วนร่วมและร่วมมือกันปรับปรุง แก้ไขปัญหายาเสพติด และพัฒนานักเรียน เพื่อให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด สี่ เอ็น Network เครือข่าย โรงเรียนมีการสร้างเครือข่ายและทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือร่วมกับโรงเรียนในเครือข่ายศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาลุ่มน้ำเสียว และภาคเอกชนที่มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรมสถานศึกษาสีขาว ห้า จี Goal เป้าหมาย โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ได้กำหนดเป้าหมายไว้อย่างชัดเจน คือ ให้นักเรียนมีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย ปฏิบัติตามหน้าที่ของพลเมืองที่ดี มีภูมิคุ้มกันที่ดีต่อการป้องกันปัญหายาเสพติดและปัจจัยเสี่ยง หก ที Teamwork การทำงานเป็นทีม การสร้างทีมงานในโรงเรียนมีกระบวนการผนึกกำลังให้ทุกคนมีแรงสู้ โดยผู้บริหารเป็นผู้ดำเนินการจัดตั้งทีมงาน เจ็ด ยู Uniqueness ความเป็นเอกลักษณ์ การพัฒนาให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ การพัฒนาสุขภาพกายและจิตใจ สติปัญญา รักความเป็นไทย มีความรู้คู่คุณธรรมจริยธรรม และวัฒนธรรมไทยในการดำรงชีวิต แปด ที Technology เทคโนโลยี โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ได้นำเอาเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ลดภาระด้านงบประมาณลง มีความสะดวก รวดเร็ว เก้า อี Efficiency Excellence ประสิทธิภาพและความเป็นเลิศ โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ต่างๆ ให้นักเรียนเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจ มีความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม สิบ เอ Accountability มีความรับผิดชอบ โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ได้พัฒนาทักษะความรับผิดชอบของนักเรียน โดยให้นักเรียนตั้งเป้าหมาย จะทำให้นักเรียนมีแรงจูงใจที่จะทำมากขึ้น การตั้งเป้าหมายและบรรลุผล จะช่วยสร้างความมั่นใจในตัวเอง สิบเอ็ด เอ็ม Management การบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ได้ดำเนินงานตามกิจกรรมหรือโครงการ หรือทุกกระบวนการในการดำเนินงาน ปล่อยให้เป็นไปตามบทบาท หน้าที่ ความสามารถของนักเรียนแต่ละคน โรงเรียนบ้านหนองแวงหนองตุ ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน เครือข่าย โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ที่มีส่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันและส่งเสริมเยาวชน ให้เป็นพลเมืองดีและพัฒนาประเทศชาติสืบไป